สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้มาไลฟ์สดเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินครับสำหรับที่ประเทศเยอรมนีและมีบุคคลหนึ่งที่ไปโกงนะครับเมืองนู้นเมืองนี้เมืองนั้นต่างๆนานาถามว่าสามารถที่จะเอาเรื่องที่ประเทศไทยเดินเรื่อง เอาเงินคืนได้ไหมนะครับวันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญคุณอำนาจมาไลฟ์สดกับทางเรานะครับมาสวัสดีครับคุณอำนาจครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณชัย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับผม มาไอ้คำถามเนี่ยตอนนี้ประมาณสักสิบกว่าคนละ
ครับ
จำนวนประมาณเกือบสามล้านบาท
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ประเทศเยอรมนี กู้ไปดูเรื่อยต่างๆนานาอ่าคนไทยอาจจะผมให้ดิฉันจะให้ร้อยสามสิบก็สมมติจะเป็นหลักฐานช่องทางไลน์
ครับ
ช่องทางอะไรต่างๆคำถามว่ามันสามารถที่สามารถที่จะขอเงินคืนได้ไหม
ครับ ถูกต้องครับ อันดับแรกนะครับ เคสเนี้ยมันมีปัญหาว่าไปกู้คนนั้นแสนหนึ่ง
อ่า
ไปกู้คนนี้แสนหนึ่งรวมรวมกันรวมกันเป็นหลายล้านใช่ไหมครับอ่าประมาณสามล้านฉะนั้นปั๊บก็กู้ไม่แน่ใจว่าลูกหนี้อ่าเป็นเจ้าเจ้าหนี้มีทั้งหมดกี่รายนะครับเยอะ
ครับ สามล้านละสามล้านละ ครับ อืม เจ้าหนี้เกือบสิบคน
โอ้เกือบสิบคนฉะนั้นประมาณสามล้านไอ้กรณีนี้เนี่ยถ้าหาว่าเขาเป็นผู้หญิงอ่าเป็นคนไทยนะครับเราสามารถที่จะ
ครับ
ทวงถามในประเทศไทยก่อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะฟ้องดำเนินคดีเขาฟ้องที่ไหนฟ้องที่ศาลของบ้านเกิด
ครับ ฮะ อืม คือจังหวัดเขาที่อยู่ว่างั้น
อ่าใช่ครับของลูกหนี้นะครับจังหวัดเขาตรงนั้นนะครับซึ่งเราสามารถทำได้แต่ว่าโดยปกติเนี่ยวิธีการในการทำงานของทีมงานคุณชัยเนี่ยจะง่ายที่สุดคือจะให้ทนายความของเราทำหนังสือทวงถามให้ก่อนนะครับอย่างน้อยสองครั้งเพื่อจะได้เป็นการดำเนินการตามกฎหมาย
อ่า ครับ ครับ อืม อืม ครับผม ครับ ครับ
นะครับทวงก่อนสองครั้งถ้าหากเขาเข้าใจก็จบ
อ่า อ่าถ้าไม่จ่ายอ่ะ
อ่าลูกค้าอ่าลูกค้าก็ไม่ต้องอ่าดำเนินการในชั้นศาลก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
อ่าถ้าถ้าไม่จ่ายอ่ะถ้าไม่จ่าย
ถ้าไม่จ่ายเราก็ต้องฟ้องครับ
ฟ้องเขาเลย
นะครับแต่การก่อนที่จะฟ้องนะครับมันมีเคสหนึ่งที่คุย
อืม ครับ
ทีมงานคุณชัยก่อนหน้านี้ก็คือว่าฟ้องแล้วชนะคดีแล้วแต่ปรากฏว่าเขาอะเอาที่ดินไปโอนให้ลูกชายก่อน
ครับ อ่า อ่า
อ่าเสร็จฉะนั้นปั๊บเป็นการหนีหนี้เป็นการปกปิดหนี้เป็นการโกงเจ้าหนี้นะครับ
ครับ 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 ฮะ
เสร็จฉะนั้นวิธีการที่ง่ายกว่าการที่จะฟ้องแล้วถ้าหากว่าชนะคดีแล้วเราจะได้สิทธิ์ ต้องไปสืบทรัพย์ก่อน
อันดับแรกก็คือว่าสืบทรัพย์ว่าเขามีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้าง
สืบทรัพย์ว่า ใช่ครับเขามีบ้านที่ดินมีรถยนต์หรือมีเงินในบัญชีธนาคารอะไรบ้างนะครับในประเทศไทยนะครับ
ที่ต่างประเทศไทย ครับ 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 ครับครับ อ่าโอเค
เฉะนั้นตรวจสอบก่อนนะครับเพราะถ้าหากว่าชนะคดีไปเราสามารถที่ยึดทรัพย์เขาได้แต่ถ้าเช็คแล้วมันไม่มี
อืม อ่า
พูดตรงๆเลยก็คือ
ไม่ต้องทำเลยเลย
ก็ถ้าฟ้องชนะแล้วก็จะไปบังคับเอาจากไหนก็บังคับก็ไม่ได้
จะเอาเงินที่ไหนแต่ทั้งนั้นทั้งนี้สืบทรัพย์ก่อนว่าเขามีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
ในกรณีคุณอำนาจครับสาวไทยที่อยู่ประเทศเยอรมนีอยู่ทางโซนยุโรปยืมเงินกันเยอะมากสามารถเดินเรื่องที่ประเทศไทยได้ไหม
ครับ ได้ครับได้เลยนะครับ
ฮะ
ได้เลยเพราะเราจะติดต่อที่ที่บ้านเกิดของเขาอย่างน้อยที่สุดนะครับมี อ่าชื่อมีนามสกุลมีที่อยู่นะครับเราสามารถที่ไปขอคัดสำเนาทะเบียนราษฎร์จากที่อำเภอให้ได้
ครับ ฮะ แต่ถ้าไม่มีบัตรประชาชนมีชื่อนามสกุลน่ะ
ได้
อ่ะได้
ชื่อนามสกุลแต่ว่าต้องเอาที่อยู่มา confirm ว่าอย่างน้อยที่สุดรู้ว่าเขาอยู่อำเภอกับจังหวัดอะไร
อืม อ่ะจากนั้นทีมงานทนายความของเราก็จะเดินเรื่องให้นะครับจุดนี้
อ่า ใช่ครับก็จะไปตรวจสอบให้
เราเคยทำแล้ว
ถูกต้องครับเราเคยทำแล้วครับ
เราได้แล้วด้วย ฮะได้ด้วย
ทำแล้วหลายเคสด้วยครับหลายเคสด้วย
หลายเคสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่บอกว่าคุณชัยเนี่ยมีปัญหาทุกข์ใจมากแล้วตอนนี้ประมาณสิบเจ้าเฮ้ยสาวไทยบางคนบางคนนะบอกว่าบางคนแสบนะ
ครับ ครับ ใช่
ไปอยู่ต่างประเทศยืมเงินคนนี้ยืมยืมยืมเพราะอะไรรู้ไหมติดการพนัน
ครับ
ติดการพนันพอนั้นปุ๊บต้องยืมเงินนี้มาโปะคนนี้โปะคนนี้โปะคนนี้
พอที่โน่นคาสิโนเสรี
เรียบร้อยเลยนะครับในจุดนี้ก็ขอเตือน
ใช่ครับ
เอฟ ซี หลายๆคนที่มีปัญหาเนี่ยมาติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ช่องทางนี้แล้วก็นะครับผมแล้วก็นะครับใครมีปัญหาเนี่ยสามารถถ้ามีหลักฐานแค่ไลน์ช่องทางไลน์ได้ไหม
ได้ครับตอนนี้มันมีกฎหมายในเรื่องของการรับรองนะครับการกู้ยืมกันทางโซเชียลหรือทางอินเทอร์เน็ตเอาง่ายๆนะครับก็ทาง
อ่า อืม อ่า
ไลน์ ทาง
อ่า
WhatsApp ทาง Facebook ทางอะไรนะครับได้หมดเลยสามารถเป็นหลักฐานได้เลยนะครับ
ครับ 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 อธิบายก่อนตอนนี้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์จะเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ่า
อ่าเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นอะไร
เอาต้องบอกว่าตอนนี้การดำเนินงานของคุณชัยอ่ะอย่างเป็นทางการมากขึ้นอ่าเป็นเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะอ่าจัดตั้งเป็นบริษัทนะครับซึ่งปัจจุบันนี้จดทะเบียนบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า ครับ บริษัทนะครับผม อ่า
นะครับเป็น
นะครับผม
ช่วงขั้นตอนการจัดส่งเอกสาร
ครับ
ก็ชื่อบริษัทว่าบริษัทคุณชัยไทยเบรตุงจำกัดนะครับอ่า
คุณชัย บราตุง อ่าจำกัดนะครับเป็นจำกัดนะนะครับเพื่อความสบายใจแล้วตอนนี้ฝรั่งมาหาผมเยอะมาก
อ่า ครับผมถูกต้องครับ
เรื่องอะไรคุณอำนาจฝรั่ง
ส่วนใหญ่เขาจะเรื่องของฝรั่งจะที่เข้ามาหาคุณชัยเยอะคือฝรั่งที่อยู่ในประเทศไทย
อ่า
เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมหนึ่งจากหญิงไทยแหละนะครับที่เราไลฟ์สดวันก่อนที่จังหวัดเชียงใหม่
อ่า อ่า อ่าใช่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 
นะครับแล้วก็ในเรื่องของความเป็นอยู่บางสิ่งบางอย่างเขาก็พูดง่ายๆก็คือโดนโดนผู้หญิงไทยหลอกด้วยนะครับหลอกที่จะเอาเงิน
อ่า อันนี้เราต้องบอกว่าถ้าความยุติธรรมเนี่ยถ้าผู้หญิงไทยไม่แสบตัวแสบเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำนะผมจะไม่ช่วยเลยนะ
ใช่
ถ้าฝรั่งผิดผมไม่เอาเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะฮะ
คือของของคุณชัยเนี่ยเจอทั้งฝรั่งแสบเจอทั้งหญิงไทยแสบเจอทั้งญาติพี่น้องหญิงไทยแสบ
อ่า อ่า สุดยอดทุกอย่างมีชุดช่องทางเพราะฉะนั้นถามว่าเราช่วยไหมเราช่วยได้ใจแต่เราต้องพิจารณาก่อนว่าอะไรเป็นยังไงบ้างไม่ใช่ว่าจะช่วยคนผิดทางนี้เราไม่ไม่โอเควันนั้นฝรั่งไปตั้งหลายคนหาไปร้องทุกข์
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่า มีมีเคสใหม่ที่เกิดขึ้นอีกก็คือตอนนี้มาขอความช่วยเหลือจากคุณชัยประเด็นก็คือว่าสามีเขาเสียชีวิต
อืม
เสร็จแล้วที่เขามีทรัพย์สินเงินทองอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม
แต่ผู้หญิงไทยอ่ะไม่มีเงินที่จะเดินเรื่อง
มาอีกแล้ว
ตอนนี้ขอคุณชัยซึ่งจริงๆคุณชัยพักไปช่วงหนึ่งไม่รับเลย
ต้องบอกว่ากับเพราะอะไรผมพัก
นะฮะ <laughs> เพราะว่าทำดีไม่ได้ดี
เออ บางครั้งเราช่วยได้ใจผมสุดท้ายปุ๊บเงินไม่เข้าใครออกใครก็พาพยายามที่จะเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ผมเลยเบื่อไม่อยากจะออกเงินให้ใครก่อนพูดตรงๆ
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องเพราะว่า
ผมต้องรับพิจารณาว่าจะทำไม่ทำดี
ใช่เพราะว่าเคสนี้เขาน่าจะได้เงินหลายล้านอยู่แต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายหลายแสนเหมือนกันนี่ครับคุณใจ
มันเยอะนะ
ฮะ
คือคนไทยบางคนได้เงินไปแล้วหน้ามือเป็นหลังมือ
ใช่
อันนี้มันก็เยอะนะแล้ว ผมก็อยากจะช่วยนะแต่ผมเข็ด
ถูกครับตอนนี้ก็เราก็บอก เอฟ ซี นะครับแจ้ง เอฟ ซี ว่าตอนนี้คุณชัยกับทีมงานก็ต้องมานั่งพิจารณา
เป็นเคสเคสเอา
อ่าเป็นเคส by เคสไปนะครับเป็นเคสเคสไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ทุกเคส
ใช่ ใช่
นะครับเพราะว่าบางครั้งช่วยเองเจ็บเอง
เจ็บเอง
อ่า
เข็ดเลย
<laughs> นะครับ
<laughs> เราได้เงินไปปุ๊บเราต้องฟ้องเขาขอคืนเงินคืนอ่ะก็มีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่า
ฮะ
ในในประเด็นนี้เนี่ยบางคนเนี่ยจริงๆอ่ะเขาเขาเขาลำบากจริงๆครับคุณใจ
อืม
เขาลำบากจริงๆ เอฟ ซี หลายคนลำบากจริงๆแต่อย่างที่บอกก็คือ รู้หน้า
ไม่รู้หลัง
ไม่รู้ใจนะครับฉะนั้นปั๊บมันก็จะมา
ใช่
ให้ความช่วยเหลือทุกเคสก็
ไม่ไหว
เป็นไปเป็นไปได้ยากนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ก็บอกให้ทราบว่าอ่ะสรุปว่าตอนนี้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเปลี่ยนแล้วคุณชัย
อ่า ครับ อ่า ไทยเบรตุง
คุณชัยไทยปราตุงไทยปราตุงเป็นสายเยอรมันเยอรมัน
ขอขอขออ่าครับผมขอความหมายด้วยครับคุณชัยฮะ
อ่ะก็คนเซาเนี่ยแหละให้คำปรึกษาเนี่ยแหละนะฮะเราทำงานเยอะแยะกับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่ารูปแบบของเราเป็นบริษัทนะครับ
ครับ อ่าครับ ครับผมก็ตอนนี้จากนี้ไปก็จะมีการดำเนินการ
เป็นบริษัท
ในหลายๆเคสนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าด้วย
ฮะ ฮะ
แล้วก็เพื่อเป็นไปตามระเบียบกฎหมายด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับลูกค้าแต่ละท่านอาจจะต้องทำสัญญาจ้างกับเรา
ครับ ครับ ถูกต้องครับผม
นะครับเพราะว่าความสบายใจส่วนหนึ่งก็คือ เราก็โดนเบี้ยวแหละ
อืม
คุณชัยก็โดนเบี้ยวเองขนาดเรามีทีมกฎหมาย
เออยังโดนเบี้ยวเลย
นะครับยังโดนเบี้ยวเลย
<laughs> ต้องไปฟ้องเอาอ่ะ
นะ <laughs> เสียชนะปั๊บก็ต้องไปฟ้องเอานะงั้น
เออ
เอฟ ซี หลายท่านนะครับก็บางครั้งก็อาจจะ รู้นะครับแต่อาจจะรู้ไม่หมดหรืออาจจะไม่ครอบคลุมหรือถึงวิธีการหรือรู้นะรู้ทั้งหมดแต่ว่าอยู่ต่างประเทศไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้ในประเทศไทยก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ
ฮะ ครับ ครับ อืม ก็มีเดี๋ยวเราจะลงข้อมูลข้างในเราจะมี เพจเออไม่ใช่เพจเหมือนเดิม
ครับ
เราจะมีเกี่ยวกับเว็บไซต์ของฝรั่งภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษสองภาษานี้แหละสำหรับฝรั่งที่เข้ามาดูเราด้วย
เว็บไซต์ ครับ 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 ก็อาจจะเป็นเว็บไซต์เดียวแต่ว่าสามารถเลือกภาษาได้อ่ามีภาษาไทยภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษก็สามารถเลือกภาษาได้นะครับ
อ่ะแน่นอน ฮะ ฮะฮะเข้าไปดูข้างในเพราะตอนนี้ฝรั่งมาหาผมเยอะมากๆวันที่ยี่สิบสอง
ครับก็ติดตาม
ยี่สิบสองเดือนหน้าฝรั่งมาทำเรื่องอะแต่งงานใช่ไหม อขอจนโอวีซ่าอยู่ประเทศไทยแบบถาวร
อ่าครับผม
วันที่ยี่สิบสองเชิญคุณชัยไป แล้วก็ ขอนแก่นเชิญคุณชัยไปถามว่าผมอยากไปไหมไม่อยากไปไหน
<laughs> เบื่อการเดินทาง
เบื่อการเดินทางยี่สิบปีเดินทางอย่างเดียวก็ต้องส่งลูกน้องไปแต่ทั้งนั้นนี้ภาษาเยอรมันเขาต้องใช้มากบางคนพูดไม่รู้เรื่อง
ครับ ใช่ ครับ
คนแปลก็เหมือนกันเขาไม่ซึ้งในการการแปลภาษากับธนาคารเนี่ยผมต้องไปที่ร้อยเอ็ดเนี่ย ผมไม่รู้จะไปหรือไม่ไปตอนนี้
คนไทยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไปอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม
พูดได้สื่อสารได้แต่อ่านไม่ได้
อ่ะและปัญหาสื่อสารกับธนาคารเขาจะได้เงินหลายล้านเลย
อ่า ถูกต้องครับ
เขาบอกคุณชัยอยากได้คุณชัยได้ไหมไปสื่อสารกับธนาคารไอ้ผมไปได้แต่ปัญหาคุณต้องเข้าใจว่างานผมก็มีเยอะที่นี่
ครับใช่
แล้วผมต้องไปที่นั่นอ่ะจากจังหวัดน่านบินไปกรุงเทพกรุงเทพปุ๊บก็บินที่ที่ขอนแก่น
ครับ
มันก็ใช้เวลาอีก
สองต่อ
สองต่อแล้วอยู่ที่นี่
แต่ว่าแต่ว่าหลายคน เอฟ ซี หลายคนก็มาหาคุณชัยที่จังหวัดน่านนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าตอนนี้เราก็ขยายพื้นที่ออฟฟิศ <laughs> ให้นะครับเตรียมรองรับแต่ว่าก็
รองรับ
ไม่ต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่มาเซอร์ไพรส์ไม่เอานะครับ
อ่ะ บางคนมาหาเลยเฮ้ยอะไรวะยังไม่ได้บอกเลยมาหาได้ไงเนี่ย
<laughs>
ก็ไม่ได้นะบอกก่อนล่วงหน้านะครับผมเป็นเป็นเป็นออฟฟิศเวลาออฟฟิศไม่ใช่คุณมาสุ่มสี่สุ่มห้าต้องบอกหมายนัดก่อนทุกอย่างว่าจะมาเมื่อไหร่ไม่ใช่ว่าคุณจะมาบอกเอ๊ะข้างบ้านฉันเองไม่ได้นะ
ใช่ครับ เพราะว่าบางบางรายเนี่ยถ้าจะมาเนี่ยเราอาจจะให้ส่งเอกสารให้ดูให้เราดูก่อนให้ใช่
อืม ขอดูก่อน ครับครับครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติคุณมาวันนี้จะให้ดูวันนี้แล้วให้พิจารณาให้วันนี้
อ่า ไม่ได้
อ่า
ใช้เวลา
ครับเพราะว่า
ทุกอย่างใช้ใช้เวลาหมด
ใช่แต่ละเรื่องมันมันค่อนข้างที่จะ ใช้ข้อมูลนะครับใช้องค์ความรู้นะครับบางอย่างเราอาจจะต้องปรึกษาจากทนายจากสวิตเซอร์แลนด์จากเยอรมันจากหลายๆประเทศนะครับ
ครับ อ่า ฝรั่งเศสเราก็ทำเงินแม่ไม้ให้มีทีมงานชื่อโดมินิกนะครับเป็นทีมงานของเราด้วยมีทีมงานที่นั่นทนายความที่นั่นเดี๋ยวก่อน
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
เกี่ยวกับลูกค้าที่อยู่ประเทศเยอรมันที่สิบกับเจ้าสิบเจ้าเนี่ยที่เป็นหนี้สินติดหนี้สินเนี่ยอันนี้เดี๋ยวทางเราจะเคลียร์ให้คนอำนาจ
ครับผม
นะ ก็มีทนายความ
ก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับไอ้ก็ผมขออนุญาตเพิ่มเติมอย่างนี้ฮะ
ครับครับ
ในกรณีเรื่องของหนี้สินเนี่ย
ครับ
หลายคนบอกว่าไปกู้หนี้ยืมสินกันที่เยอรมันที่ฝรั่งเศสที่สวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยครับ
อ่าสวิตเซอร์แลนด์อ่าแล้วแต่อ่า ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาอยู่ในประเทศไทยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะดำเนินการในประเทศไทยได้อย่างน้อยผมเชื่อว่าคนกลุ่มนี้เขาจะมีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทย
อืม อ่า เพราะที่นั่นบางคนอยู่หลวงบอกฉันไม่มีอะไรฉันไม่มีอะไรแต่เมืองไทยมีบ้านมีที่ดิน
ใช่ ใช่ใช่
ก็ขายที่ดินสิมาแบ่งสิก็ขายที่ดินไปยึดทรัพย์ไปเพราะคุณเอาเงินไปเล่นการพนันของคุณเองอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ถามว่าดีไหมไม่ดีแล้วคุณไปเล่นทำไมล่ะ
ครับ
เออ
ใช่
แล้วบอกมึงอยากฟ้องฟ้องไปเดี๋ยวเข้าใจที่ต่างประเทศฟ้องไม่ได้แต่ประเทศไทยคุณน่าจริงๆนะ
ฟ้องได้ ครับ
เอาจริงๆนะสมมติว่าคนเขายืมเงินไปน่ะแล้วเขาเอาไปประกาศของแจ้งหนี้มาติดที่หน้าบ้านคนอายไหม
ครับ ฮะอาย
เออคนไทยจะกลัวหมายสารมาติดที่หน้าบ้านกลัวแต่หมายสารติดที่เยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ต่างประเทศไม่กลัวแต่เขากลัวอายที่บ้านเกิดเขา
มีหมายสาร ใช่ ถูกครับถูก
เอ อ
อ่าถูก
นั่นแหละนะครับผม
เพราะว่าอยู่ที่บ้านอย่างน้อยมีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมีหมายสารติดแปะไว้เลยมีข้อความเรียบร้อยว่าเป็นหนี้เท่านั้นเท่านี้
เรียบร้อย
อะไรเงี้ยอาย
ชาวบงชาวบ้านเฟือกอยากรู้
นะครับอ่า แน่นอนนะ
<laughs> แน่นอน
ครับ
โอเค ทีมงานของเรารับงานนี้ครับก็ สิบ คน
ครับ
ที่เป็นลูกหนี้อ่าเป็นอ่าเจ้าหนี้นะครับ แล้วเราเดินเรื่องให้ยังไงก็เดี๋ยวเราจะพิจารณาเป็นไงเป็นขั้นเป็นตอนต่อไปนะครับ
ครับ ในในเคสนี้เนี่ยเพื่อเพื่อง่ายแล้วก็ประหยัดกับลูกค้านะคุณชัยครับ เราสามารถที่จะรวมเจ้าหนี้ทั้งหมด
อ่า
อ่าพูดง่ายๆคือสิบคนเนี่ย
ครับ
ค่าจ้างเนี่ยหารกันแชร์กัน
อ่าไม่ต้องมาจ่ายเป็นรายบุคคลไม่เอา
อ่า อ่ามาแชร์กัน
เออ มาแชร์กันดีกว่า
อ่าและเดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการให้ทีเดียวนะครับอ่า
ครับ ครับ โอเค คุณอำนาจขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามีงานประชุมงานต่อครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ
ครับผมยินดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับ